วันนี้ ต้นมะขามป้อมเก่าแก่ในวัด โค่นลงมา เพราะว่า ดินมันเปียกมากจนกระทั่งราก ยึดไม่ไหว พอฝนตกบ่อยๆอย่างนี้ใบไม้ก็เป็นพุ่มหนา ตอนไหนที่รากมันแข็งแรงก็โค่น นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่อย่างนี้นะ ต้นไม้ในวัดนี่โค่นไปหลายต้นนะช่วงหน้าฝน ถ้าไปเดินป่าก็จะเห็นต้นไม้โค่นเยอะแยะนะ ต้นใหญ่โค่นต้นหนึ่งก็ ไปล้มทับต้น เล็กๆอีกหลายต้นโค่นตามกันไป แต่ก็แปลกว่าในวัดนี่ บางทีกิ่งยางหักลงมาเงี้ยก็ไม่เคยโดนใครนะ นะเทวดาดูแลอยู่นะ เมื่อก่อนนี้มีต้นมะม่วง ป่าอยู่ต้นหนึ่งนะต้นใหญ่โตมโหฬารอยู่หลังพระยืนนะ นะ เมื่อก่อนอบรมเด็กบ่อยๆ พวกครูทั้งหลายก็ชอบเอารถไปจอดเพราะว่าร่มดี พอครูขับรถออกไปชั่วพริบตาเดียวแค่นั้นเองกิ่งมะม่วงหักโครมลงมานะ ไม่เป็นอะไร ในที่พูดมาทั้งหมดนี่คืออะไร คือเรื่องของ ราก สังเกตไหมต้นยางไม่เคยโค่นให้เห็นเลยมีแต่กิ่งหักลงมาเวลาพายุแรงๆบางที หมุนมันเกลียวนะพายุนะ บิดเอายอดขาดลงมาทั้งยอดเลยก็มี แต่ราก ไม่เคยโค่นเพราะว่าต้นยางนี่ นะยอดสูงไปแค่ไหนรากก็ลงอย่างลงไปลึกแค่นั้นนะ นะ มันถ้าเรามีฐานมั่นคงนะ นะ อยู่ที่ไหนก็ไม่โค่นเป็นอย่างนั้น เราเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะพอจบการศึกษาออกมาแล้ว เปิดร้านกาแฟ สังเกต เปิดร้านกาแฟแข่งกัน ไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะรุ่นปู่ย่าตายายอย่างคนจีนเนี่ย ตอนนี้เราแยกไม่ออกแล้วคนจีนคนไทยเนี่ยนะเพราะว่าผสมกันโดย มั่วไปหมดแล้วถ้าว่าไปแล้วเนี่ย นะคนไทยจริงๆอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้นะ นะเพราะว่าเราผสมกับลาว ผสมกับเขมรผสมกับพม่าอะไรก็ไม่รู้นะที่ประเทศอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะฮะ ผสมกับจีน นะ อันนี้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้นะประเทศไหนก็เหมือนกันนะ นะแม้กระทั่งภาษาเราก็รับเอาวัฒนธรรม ของประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาร่วมด้วย นะ แม้กระทั่งเรื่องของภาษาเนี่ยนะ หลายคำที่เรารับเอามานะ มันเด็กรุ่นใหม่ๆพอ ฐานไม่มั่นคงก็เจ๊งเอาง่ายๆร้านกาแฟเจ๊งเยอะแยะ ทำธุรกิจใหม่ๆเจ๊งกันเป็นแถว พอเจ๊งแล้วก็เลิก ไปทำอย่างอื่น นะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เก็บหอมรอมริบนะ ทำการค้าขายทีละนิดทีละหน่อย นะ มีสลึงพึงมาจบให้ครบบาทนะ สำนวนสุนทรภู่นะ นะ เพราะฉะนั้น พอฐานไม่มั่นคงก็พังกันง่ายๆนะ คนรุ่นใหม่เขาก็จะมองงี้ว่า ทำไงถึงจะรวยเร็วๆทำไงถึงจะเกษียณอายุตัวเองได้เร็วที่สุด นะทำไงถึงจะให้เงินบริหารตัวเองได้ นอนอยู่เฉยๆก็ทำเงินได้อะไรเงี้ยซึ่งบางคนเขาก็ทำได้นะเดี๋ยวนี้นะแต่ว่ามีน้อยรายที่ประสบความสำเร็จ นะ ไม่ใช่เรื่องของการภาวนาเหมือนกันนะ คนรุ่นใหม่ก็จะมักจะเอาง่ายๆเข้าไว้นะ ศึกษาใน YouTube ศึกษาในเว็บโน้นเว็บนี้แล้วก็ มานั่งคาดเดาเอา นะคิดว่าทำไงก็ได้ที่จะให้เจอทางลัดอย่างรวดเร็ว จะได้บรรลุอะไรเร็วๆหน่อยอย่างน้อยก็แก้ความทุกข์ให้กับตัวเองได้ แต่ไม่มีความเพียรที่จะฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง นะก็ไปไม่รอดทีนี้นะ นะ ทำเยอะๆแยะๆแล้วก็เลิกกันไปอย่างนี้นะ นะนึกถึงรุ่นแรกๆที่ฝึกกันอยู่ที่วัดวังหินเนี่ย โยมเอาจริงเอาจังในการภาวนา ในแต่ละปีก็จะเห็นผลสำเร็จผลสำฤทธิ์จากการเจริญภาวนาเนี่ยก็หลายราย ช่วงหลังๆมาเนี่ยแทบไม่เคยเห็นเลย นะ พระใหม่รุ่นก่อนๆนี่ก็เหมือนกันนะแข่งกัน นะตื่นมาตีสองมาปฏิบัติแล้วนะ นะเดินจงกรมรอเวลาสวดมนต์ทำวัดเช้านะ นะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เห็นมานานแล้วนะ นะมาบวชกันก็เหยาะๆแยะๆนะ ทำพอให้แล้วๆไปพอนั่งรอวันให้ครบเดือนจะได้สึกๆไปซะเลยไม่ได้อะไร นะ แล้วก็นี่แข่งกันจริงๆนะ นะเพราะว่าส่วนมากก็ที่มาบวชที่นี่ก็คนมีความรู้ทั้งนั้นแหละนะ ที่หมอมาด็อกเตอร์มาบวชกันก็ปฏิบัติแข่งกัน นะอาจจะเอาทิฏฐิเป็นตัวนำมาก่อนนะ นะประมาณว่าถ้าปฏิบัติแย่กว่าคนอื่นเขาหรือขยันน้อยกว่าคนอื่นเขาเนี่ยจะอายเขานะก็ต้องแข่งกัน นะ นี่พอแข่งกันก็เห็นผลจากการภาวนา นะ บางทีจะบวชเดือนนึงเนี่ยบวชไปตั้งหกเดือนเจ็ดเดือนกว่าจะสึกก็มีบางคนนะ นะไม่ยอมสึกง่ายๆจนกระทั่งพ่อแม่ต้องมาขอร้องให้สึกก็มี นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นภาพอย่างนี้นะเรา ไม่ค่อยจะฝึกฝนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวกัน นะเพราะฉะนั้นก็ รากฐานของการเจริญภาวนาจริงๆก็คือเรื่องของการ ฝึกสตินี่นะนะมีสติสัมปชัญญะอันนี้สำคัญสุด นะ ทำความรู้สึกตัวเข้าไว้ในแต่ละวันนะฮะ นะพอทำบ่อยเข้ามันก็ไม่มีเรื่องต้องทำเองนะใหม่ๆก็ฝืนหน่อย แต่ว่าทำจนเป็นนิสัยแล้วก็กลายเป็นเรื่องปกติแล้วทีนี้อารมณ์อะไรมากระทบก็รู้ทันอะไรอารมณ์อะไรมากระทบก็รู้ทัน มันก็จะเป็นอย่างนั้น นะนี่พอรู้ทันแล้วก็ นะต่อไปสติสัมปชัญญะเขาก็ทำงานเอง นะ พอเขาทำงานเองนี่อยากจะบางทีอยากจะไม่มีสติด้วยซ้ำไป มีความรู้สึกว่าโอ้ยมันเห็นแต่ทุกข์ทั้งวัน นะ มองโลกก็จืดชืดไปหมดมันไม่สนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนเมื่อก่อนจะรู้สึกงั้น นะ เพราะฉะนั้น จนบางทีไม่อยากจะมีสติสัมปชัญญะแต่ไม่มีก็ไม่ได้เพราะมันมีไปซะแล้วเนี่ย นะมันรู้สึกตัวไปซะแล้วอย่างเงี้ยนะนะพอทำไปทำไปก็ค่อย เข้าใจอะไรขึ้นมานะกลมกลืนเป็นธรรมชาติขึ้นมาไม่ขัดแย้ง เหมือนช่วงที่ปฏิบัติใหม่ๆนะก็จะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยนะก็จะมีคอร์สนะซึ่งเป็นช่วงที่ช่วงนี้อาตมาเร่งเขียนหนังสืออยู่นะ ก็เลยปกติแล้วเราก็จะ เชิญวิทยากรภายนอกมาจัดกันปกติเราก็คุยกันนี้ทุกปีนะเมื่อก่อนนี้ ก่อนหน้านี้ก็เวลาจัด งานประจำปีงานปลุกพระในใจเสกให้ถึงธรรมก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์หรือเชิญครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาส ทั้งพระทั้งฆราวาสเนี่ยมา มาจัดคอร์ส ที่วัดนะเจ็ดวัน ต่อเนื่องนะมาบรรยายธรรม นะทีนี้พอเจอโควิดมาสองปีในปีที่แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ว่าจะเชิญครูบาอาจารย์ภายนอกมาจัดคอร์สสองเดือนครั้งหนึ่ง นะสามวันก็พอละนะ ท่านได้บรรยายท่านได้นำปฏิบัติจะได้เปลี่ยนอารมณ์ผู้ปฏิบัติมั่งเนี่ยนะ นะก็ปรากฏว่า พอปีนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะแม้ทั้งจะเชิญวิทยากรมาก็คงไม่มีใครกล้ามานะฮะ ก็เลยว่าเอาละจะจัดคอร์สออนไลน์โดยการเชิญวิทยากรภายนอกเหมือนกันนะช่วงเดือนนี้ก็คือ เชิญคุณแมวเจรศักดิ์เนี่ยนะ นะ มาได้จัดคอร์สออนไลน์ในนามของวัดวังหินเนี่ยนะ นะก็ได้พูดคุยกัน ไปแล้วนะฮะก็จะเชิญ เซเลบทั้งหลายที่เป็นนักภาวนาเนี่ยให้เข้ามาร่วมในห้องซูมด้วยนะก็จะรับเฉพาะคนใหม่ นะสังเกตดูหลายคอร์สแล้วนะคนใหม่ เข้ามาเหมือนกันแต่ไม่กล้าสอบถามไม่กล้าส่งอารมณ์ มีแต่คนหน้าเก่าๆทั้งนั้นนะส่งกันมาครึ่งปีแล้วก็ยังส่งอยู่เหมือนเดิมอยู่นั่นแหละนะ งั้นคอร์สต่อไปนี่ก็จะรับเฉพาะคนใหม่ นะ แล้วนะก็มองอย่างหนึ่งว่าบางทีฆราวาสเนี่ย มีครอบครัวมีลูกมีเมียอยู่แล้วอะไรเงี้ยเวลา พูดธรรมะนี่มันเข้าถึงใจโยมมากกว่าเพราะว่ามีครอบครัวเหมือนกัน นะ มีคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบเหมือนกันบางทีพูดกับพระอย่างเดียวก็จะพาไปนิพพานอย่างเดียวบางที <laughs> นะ พูดกับพระนี่พาจะจะพาให้ปล่อยวางอย่างเดียว นะ แต่ถ้า วิทยากรที่เป็นฆราวาสนี่จะเข้าใจแล้วเข้าถึง โยมได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ลองสมัครเข้ามาอย่างน้อยก็ เริ่มต้นใหม่นะสร้างรากฐานการภาวนาให้มันมั่นคง นะ นี่พอมั่นคงแล้วเวลาไปเจอเหตุการณ์กระทบอะไรเนี่ยมันจะปรับใจได้เร็ววางใจได้อย่างถูกต้อง นะแล้วมันจะค่อยพัฒนาไปเอง นะ ครูบาอาจารย์เนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะพาเราไปได้ตลอดรอดฝั่งหรอกนะ นะเพราะว่าอยู่ที่ นะวาสนาบารมีของเราด้วยที่เราสั่งสมอบรมมาแต่อดีตเนี่ยนะ นะ ครูบาอาจารย์บางบางท่านพอพูดแล้วมันปิ๊งขึ้นมาเนี่ยเราได้ยินแล้วมัน ภาวะอะไรที่มันติดขัดอยู่มันหลุดออกมาได้ ครูบาอาจารย์บางท่านฟังให้ตายก็ไม่เข้าใจ นะก็แปลว่านั้นไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของเราแค่นั้นเอง นะ ก็ลองปรับเปลี่ยนอย่างนี้เปลี่ยนอารมณ์ดูบ้างนะใครที่ การภาวนาไม่ก้าวหน้าอะไรก็ลองมาเข้าคอร์สอย่างนี้ดูนะก็จะเป็นคอร์สของวัด นะ It Works at Home ของเดือนต่อไปนะ นะโยมถามมาหลายคนช่วงนี้ จะมาอยู่วัดได้ไหมจะมาอยู่วัดได้เมื่อไรนะ นะ ที่จริงก็เคยแจ้งโยมไปแล้วล่ะ ว่า ขอให้ ได้ มีผลตรวจ โควิดมาด้วยนะถ้าใครจะมาบวชหรือใครจะมาอยู่ปฏิบัติที่วัด นะ เพื่อความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะ นะ โดยไม่เกินสี่สิบสองชั่วโมงเนี่ยนะ นะผลตรวจอะไรเงี้ยนะโยมมาได้นะ แต่ถ้าโยมถามเข้ามาทางเพจทางอะไรเงี้ยเราก็ตอบว่ายังไม่รับ <laughs> ยังไม่สะดวกแค่นั้นแหละ นะ แต่ว่าถ้าโยมคิดว่าโอมมันไม่ไหวจริงๆมันจะตายอยู่แล้วฉันขืนอยู่บ้านเนี่ยฉันอยากจะไปหาที่ผ่อนคลายสักหน่อยอย่างเงี้ยนะก็มาได้แต่ว่าขอให้ เทสตัวเองมาให้เรียบร้อยนะไปที่ ไหนก็ได้โรงพยาบาลที่เขาตรวจสอบแล้วก็มีใบรับรองมานะอย่างเงี้ยแล้วก็มาอยู่ปฏิบัติก็ได้ นะแต่จริงแล้วถ้าเข้าคอร์สที่บ้านเราได้นะเข้าคอร์สออนไลน์ที่ที่จริงตอนนี้หลายวัดก็ก็ทำอยู่นะ นะเข้าคอร์สออนไลน์ที่บ้านได้เนี่ยมันจะทำให้เราคุ้นชินกับการอยู่บ้านแล้วก็ฝึกปฏิบัติหรือฝึกเจริญสติไปด้วย นะเพราะว่าหลายคนก็อยู่ต่างประเทศตอนนี้นะ นะคอร์สออนไลน์ของวัดวังหินนี่หลายประเทศมากตอนนี้นะที่เข้ามาฟังกันแล้วก็เอาไปปฏิบัติกันอยู่ ตอนนี้นะเขาก็ยังทำได้ทั้งที่อยู่ไกลพระไกลวัดห่างบ้าน นะก็ยังอุตส่าห์ฝึกได้นะเพราะฉะนั้นอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ฝึกได้นะอยู่ที่บ้านเนี่ยปลอดภัยสุดตอนนี้นะ นะก็ฝึกตัวเอง นะฟังแล้วก็ลงมือฝึกนะอาจจะลูกหลานวุ่นวายหน่อย นะก็นั่นแหละฝึกอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนั่นแหละฝึกให้เป็นฝึกให้ได้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยปรับตัวไปเอง นะถ้าเราฝึกอยู่ที่บ้านได้แล้วทีนี้ไม่ต้องมาวิ่งมาวัดละทีนี้ที่ไหนก็เป็นวัดทั้งนั้น นะวัดอยู่ในห้องของเรานั่นแหละนะวัดอยู่ในใจของเรานี่แหละ นะฝึกเอาไว้ นะอย่างน้อยก็ นะช่วยให้ลดความทุกข์ความเครียดอะไรความวิตกกังวลอะไรที่อยู่ในใจของเราเนี่ยลงไปได้ นะเพราะฉะนั้นลงมือฝึกซะเดี๋ยวนี้อย่ามัวรอนะสร้างรากฐานให้มั่นคง นะเห็นหลายคนเนี่ย คุยว่าเป็นนักปฏิบัติเนี่ยไปสำนักโน้นสำนักนี้ นะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นู่นหลวงพ่อนี่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยพอเอาเข้าจริงเวลาเจอ อารมณ์กระทบแรงๆเข้าไปไม่รอดก็เยอะแยะนะ นะหลุดไปหมดนะนี่แสดงว่ามันยังรากฐานยังไม่มั่นคงพอแค่นั้นเอง นะนี่ถ้าเกิดว่ารากฐานมั่นคงพอแล้วเนี่ยอะไรกระทบเข้ามามันก็จะรู้ทันแล้วก็วางลงไปได้ นะ เพราะฉะนั้น ก็ทำเอาเองนะความเพียรเป็นเรื่องที่เราต้องลงมือทำเอาเองแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวสวดมนต์กัน นะขอนำอีก วันหนึ่งนะจะได้สลับกันมั่งเช้าเย็นรู้สึกซ้ำหน้ากันอยู่บ่อยแล้ว